โอเคทุกคน วันนี้ผมจะพาไปหาไททันทีวีแมนและไททันคล็อกแมนนั่นเอง ซึ่งก่อนอื่นต้องขอโทษที่หายไปนานนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มหากันเลยนะ ก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนนะครับ กดไปตรงคำว่า map นะ กดไปตรงคำว่า map แล้วก็ให้มาที่แถวที่สองแล้วก็เอ้ยแถวที่สองอะ ก็กดอันแรกเลย กด teleport ไปเลยนะครับ พอมันมาอย่างเงี้ย โอเค ให้ทุกคนเดินมา ถ้าทุกคนเห็นไอ้สีทองทองนั่นน่ะ ไปเก็บได้ มันจะได้ Skibidi Toilet นะ ให้เดินออกมาแล้วก็เดินไปเลี้ยวขวาไป แล้วก็ให้ตรงไปตรงสุดเลยนะ ให้ไปสุดๆ เอ่อ ไปสุดอะไร เออ ให้ตรงไปตรงสุดเลยนะ แล้วก็ค่อยเลี้ยวนะครับ พอมาถึงตรงนี้ อ่า ยังไม่ใช่ ไม่ใช่ <coughs> ก็อาจจะไอหน่อยนะ โอเคครับ มันก็จะมีดาบสีม่วงๆอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ไปเดินเก็บได้แล้วมันก็จะปลดล็อกไททันทีวีแมนนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมเก็บไปแล้วไง เดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกทีตอนที่ไปถึง map lobby เลยกัน โอเคทุกคนผมมาแล้ว <coughs> ก็ตอนนี้เราก็ได้ไททันทีวีแมนแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเลือกหาก่อน เออหาไม่เจอไหนเนี่ยอ๋อนี่ไง เจอแล้วเจอแล้วกดเลย เนี่ยโคตรเท่ แล้วต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปหา เอ่อไททันคล็อกแมนนะครับ ไททันสปีกเกอร์แมนติดเชื้อนะ <laughs> โอเค กด เอ่อ อันไหนนะ ไป ไม่ใช่สิ เราต้องไปอันแรกนะครับ เราต้องไปอันแรก แล้วก็ เอ่อ กดอันที่สี่อ่ะ อัน ชั้นแรก แล้วก็กดอันที่สี่นะครับ ที่มันอ่านว่า first class อะไรสักอย่างนี้แหละ Speaker Man ต่อยผมทำไมวะ โอเค ผมขอใช้เป็นไททันคล็อกแมนแล้วกัน เพราะว่ามันเดินเร็วดีนะ งั้นทีวีแมนมันเดินช้า โอเคนะครับ ให้เราสังเกตว่ามันจะมีตรงนู้น แบบ เอ่อ เป็นแบบอะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นดินอ่ะ ให้เราเดินมาตรงข้ามกับตรงข้างหลังนะครับ เดินมาเรื่อยๆอ่ะ แล้วเราอ่ะจะเจอกับหลุมปริศนา แล้วมันจะมีตัวคล็อกแมนอยู่ในนั้นนะครับ เหมือนเป็นไททันคล็อกแมนเนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะได้นะครับ เดี๋ยว skill สุดท้ายเนี่ย เท่มาก มันเป็นการหยุดเวลา <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นคล็อกแมนด้วยกันไม่รู้มันหยุดไหม หรือว่าถ้าเป็นคล็อกแมนที่หยุดเวลาอาจจะไม่หยุดก็ได้นะ ผมพูดแล้วผมงงตัวเอง เออ อืม โอเค ตอนที่เนี้ยมันจะพาเราไปที่ เอ่อ ด่านคล็อกแมน <laughs> นะครับ ก็มันก็มีแค่นี้แหละ ถ้าอยากให้หาอะไรก็บอกมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย